ถ้าทำงานแค่ 4 ชั่วโมง คุณจะออกแบบชีวิตยังไง แนวคิดจาก The 4-Hour Workweek คู่มือสร้างไลฟ์สไตล์ ไม่ใช่แค่สร้างตัว คุณเคยติดอยู่ในวงจรนี้หรือไม่ ทำงานหนัก 40-60 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ผ่อนบ้านผ่อนรถ รอวันหยุดสุดสัปดาห์อย่างใจจดใจจ่อและหวังว่า สักวันหนึ่งเมื่อเกษียณตอนอายุ 60 จะได้ใช้ชีวิตอย่างที่ฝัน Timothy Ferriss เรียกสิ่งนี้ว่า Deferred Life Plan หรือแพลนชีวิตแบบเลื่อนเวลา และเขาเสนอคำตอบที่ต่างออกไป ในหนังสือ The 4-Hour Workweek ซึ่งไม่ได้สอนให้ทำงานน้อยลง แต่สอนให้ทำงานอย่างชาญฉลาด เพื่อแลกคืนสิ่งมีค่าที่สุด คือเวลาและอิสรภาพ เป้าหมายสูงสุด คือการเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มที่ Ferriss เรียกว่า The New Rich หรือเศรษฐีวิถีใหม่ ซึ่งเป็นคนที่วัดความร่ำรวยจากอิสระในการใช้ชีวิต ไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชี สูตรลับ Deals 4 ขั้นตอนพลิกชีวิต Ferriss สรุปกระบวนการเปลี่ยนวิถีชีวิตไว้ในตัวย่อ Deals 1. D เท่ากับ definition หรือนิยามใหม่ เลิกยึดติดกับการเกษียณ เพราะมันคือแผนสำรองของวันที่คุณหมดแรงทำงานแล้ว สร้าง Mini Retirements คือการพักยาว 1-6 เดือนระหว่างชีวิตการทำงาน เพื่อท่องเที่ยว เรียนรู้ หรือทำโปรเจกต์ที่หลงใหล ใช้เครื่องมือ Dreamlining List สิ่งที่อยากเป็น ทำ มี แล้วคำนวณต้นทุนจริงต่อเดือน คุณอาจพบว่าฝันใหญ่ไม่ได้แพงอย่างที่คิด 2. E เท่ากับ Elimination หรือกำจัดสิ่งเกิน เคล็ดลับทำงาน 4 ชั่วโมง ไม่ได้แปลว่าทำงานน้อยลง แต่คือการตัดสิ่งไม่จำเป็นออก กฎ 80-20 หรือ Pareto Law โฟกัสแค่ 20%ของงานที่สร้าง 80%ของผลลัพธ์ กฎ Parkinson Laws ยิ่งเวลาน้อย งานยิ่งเสร็จเร็ว ใช้ Low Information Diet เลิกเสพข่าวหรือโซเชียลเกินจำเป็น ทำงานแบบ batching รวมงานคล้ายกัน เช่น ตอบอีเมลวันละ2รอบ แทนการเช็คทั้งวัน 3. A เท่ากับ Automation หรืออัตโนมัติ สร้างระบบรายได้ที่ทำงานเอง Ferriss เรียกธุรกิจนี้ว่า Muse Outsource จ้างผู้ช่วยเสมือน หรือ Virtual Assistant เพื่อจัดการงานย่อย สร้างผลิตภัณฑ์ซ้ำได้ เช่น e-book คอร์สออนไลน์ หรือใช้โมเดล Drop Shipping เป้าหมายคือการเป็นเจ้าของธุรกิจ ไม่ใช่ถูกธุรกิจเป็นเจ้าของ 4. L เท่ากับ Liberation หรือปลดปล่อย เมื่อคุณนิยามชีวิตใหม่ กำจัดสิ่งรบกวน และสร้างรายได้อัตโนมัติแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายคือมีอิสระทางภูมิศาสตร์ Remote Work เจรจาทำงานทางไกลกับบริษัท Geo Arbitrage หาเงินด้วยสกุลที่แข็งค่า แต่ใช้ชีวิตในประเทศที่ค่าครองชีพถูก เช่น รายได้ USD แต่ใช้ชีวิตที่ไทยหรือโปรตุเกส ใช้ชีวิตตาม Dream Life ที่คุณออกแบบไว้ บทสรุป The 4-Hour Workweek ไม่ใช่สูตรสำเร็จสำหรับทุกคน แต่เป็นระเบิดความคิดที่สั่นสะเทือนโลกธุรกิจตั้งแต่ปี 2007 และยังทันสมัยอยู่จนถึงวันนี้ มันบอกเราว่า คุณไม่จำเป็นต้องรอเกษียณเพื่อเริ่มใช้ชีวิต และความมั่งคั่งที่แท้จริง คือจำนวนวันที่คุณได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณเลือกเอง แล้วคุณล่ะ ถ้าพรุ่งนี้คุณทำงานแค่ 4 ชั่วโมง คุณจะออกแบบชีวิตของคุณใหม่อย่างไร?